ตอนนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำไมน์เมืองแฟรงก์เฟิร์ตฮะ ริมแม่น้ำไมน์ตอนนี้มีเทศกาลยูโร 2024 เป็นเทศกาลฟุตบอลของยุโรปยูฟ่านะฮะ จะมีผู้คนมาเต็มเลยฮะเพื่อที่จะมาดูถ่ายทอดสดที่นี่ มีร้านอาหารมาตั้งอยู่ริมแม่น้ำให้เรารับประทานด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าหิวหลังจากดูถ่ายทอดสด เป็นบรรยากาศที่น่าสนุกมากเลยฮะ มีการถ่ายทอดสดคนก็มานั่งดูกันตรงสนามหญ้าเต็มไปหมดเลยฮะ
นั่งดูฟุตบอลคนเดียวที่บ้านก็คงเหงา ออกมาข้างนอกได้เพื่อนฝูงเยอะแยะเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะสำหรับแฟนฟุตบอลยูฟ่าฮะสะพานที่เห็นอยู่ด้านหลัง เราเรียกกันว่าสะพานไอรอนบริดจ์แห่งเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเป็นสะพานเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาประมาณ 150 ปีที่แล้ว ประมาณปี 1868 ตอนหลังก็ถูกสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำลายลงไปและได้สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นการเชื่อมเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกับ area ของซาเชนเฮาเซนค่ะ
เห็นฟ้าใสอย่างนี้อีกสักครู่เดี๋ยวฝนก็ตกลงมานะคะ
ในวันที่อากาศดีๆ ในระหว่างฤดูร้อนของยุโรปแล้วก็ออกมานั่งเล่นกันริมแม่น้ำบริเวณสวนสาธารณะ เป็นการพักผ่อนแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ ก็น่าสนุกดีนะฮะ บริเวณราวของสะพานเหล็กแห่งนี้ก็จะมีคู่รักนำกุญแจมาคล้องกันที่บริเวณรั้วของสะพานเหล็กเต็มไปหมดเลยฮะ แต่ถ้าหากใครอยากจะ ชมสองฝั่งแม่น้ำไมน์ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเขาก็มีเรือทัศนาจร ให้เราร่องชมแม่น้ำไมน์สองฟากฝั่งกันนะคะ ในช่วงฤดูร้อน
นั่งจิบกาแฟบนเรือชมวิวทิวทัศน์ก็มีความสุขดีค่ะ
วิวที่เรามองจากสะพานเหล็กก็เป็นวิวที่สวยงามของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะฮะ